เอานะครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานไปไร่ไปสวนนะครับหรือว่าออกไปซื้อของกินข้างนอกในช่วงฝนตกแบบนี้ก็ควรมีเสื้อกันฝนดีๆหรือว่าร่มดีๆเก็บไว้บ้างนะครับผมขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลยมันคือเสื้อกันฝนที่ผมไป F มาจากแอปม่วงแอปหนึ่งนะครับโอเคด้วยราคาของมันนะครับผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับเสื้อกันฝนตัวนี้เพราะว่าด้วยดีไซน์ที่สวยงามนะครับแล้วก็ขนาดตรงไซส์ แถมเนื้อผ้านะครับยังหนาและดีด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันเด็ดๆของมันเลยนะครับก็คือมีกระเป๋าใส่ของมาให้นะครับแต่เราต้องกรีดช่องใส่กระเป๋าเองนะครับเพราะเขายังไม่ได้กรีดมาให้แล้วก็ตรงข้อมือของเสื้อกันฝนตัวนี้นะครับก็จะมีสายรัดนะครับทำให้น้ำไม่สามารถไหลย้อนกลับได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเสื้อกันฝนตัวนี้ดียังไงนะครับเขาก็จะมีหน้ากากพลาสติกแถมมาให้แบบนี้ด้วยนะครับสองชิ้นแต่ผมใส่เพียงชิ้นเดียวนะผมลองเอามาเทส ดูกับฝักบัวในห้องน้ำแล้วก็อ่าโอเคเลยนะครับ น้ำไม่เปียกเราเลยสักนิดนะครับแต่เสื้อกันฝนตัวนี้นะครับก็มีข้อเสียเล็กๆอยู่หนึ่งข้อนะครับที่ผมมองว่ามันต้องปรับปรุงนิดหน่อยนั่นก็คือเจ้าฮู้ดที่เราใส่นะครับ มันมีความยาวที่น้อยเกินไปนะครับมันควรที่จะยื่นออกมาข้างหน้าเยอะกว่านี้นะครับเป็นเพราะว่าเขาแถมหน้ากากมาให้แล้วหรือเปล่าเขาเลยทำฮู้ดสั้น นะครับผมว่าถ้ายื่นออกมาได้เยอะกว่านี้ก็จะดีมากๆเลย แล้วก็ ตรงรอบๆคอมันนะครับก็ควรที่จะสูงขึ้นมาหน่อยโอเคมาดูไซส์กันผมใส่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับแล้วก็ การตัดเย็บเสื้อตัวนี้นะครับทำได้สวยเรียบเนียนนี่ก็เป็น หน้ากากที่ผมได้นะครับมีรอยแตกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะโชคดีกันถ้าอยากได้เสื้อตัวนี้นะครับผมจะทิ้งพิกัดไว้ที่ description แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับสามารถไป F กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ